ปัญหาของแม่คือ แม่มองไม่เห็นนะครับว่าของที่มามันคืออะไร เพราะว่า ระดับสายตามันเท่ากัน แม่บอกแม่มอง ถ้าเป็นของสูงๆไม่มองไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร มันจะเห็นแค่นี้
ลืมมาบอกให้แม่ ว่าแม่ตัวเตี้ย
น้องเขาก็จะ นับไม้ละ
ครับน้ำเปล่าหนึ่งน้ำอัดลมหนึ่งนะครับ ขออนุญาตคุณลูกค้าสำรองเงินหน้าเคาน์เตอร์นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ นี่เขาจะนับมาแล้วเขาก็จะได้อันนี้มาให้เรานะ แล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ อันนี้ก็เรามาทานเขาก็มีสแตมป์บัตรนะข้างหน้ามาก็ได้ทานฟรี น้ำซุปหนึ่งถ้วยนะ <laughs> เรียบร้อยวันนี้ไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปากคลองตลาดใหม่นะครับเรามากันที่ร้านปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดกระทะ <laughs> นี่เขาบอกเป็นร้านปาท่องโก๋ที่อร่อยมากนะอยู่ย่าน อ่าตรงนี้เขาเรียกอะไร ถนนราชพฤกษ์อ่ะตัดจรัญอ่ะสัตว์ไอ้ตรงสี่แยกไฟฉายเข้ามานะครับเป็นตลาดใหม่นะของปากคลองตลาดนะครับ นี่นี่ดูเขาทำปาท่องโก๋ดิ เห็นไหมโอ้ process เขานะครับอันนี้เริ่มตั้งแต่ ปั้นนะครับแล้วก็ทอด ทีละกระทะนะ นี่นี่ แล้วเขาจะมี ข้างด้านนู้นนะเป็นเครื่องสลัดน้ำมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขา เดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะ น้องเขาก็จะปั้นปาท่องโก๋กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่สะบัดน้ำมันนะครับ เป็นเครื่องนะพอทอดเสร็จเขาก็จะมาสะบัดในเครื่องนี้ แล้วก็ นี่ประจุตรงนี้ คนเยอะมากคนเยอะมาก ต้องต่อคิวกัน ยาวเลย
อ่า หวานน้อยหรือปกติดีครับ อ่าน้ำเต้าหู้หวานหรือไม่หวาน หวานปกติเลยนะ รวมเป็นร้อยสี่สิบบาท อ๋อแบงค์ยี่สิบครับ
อ๋อชุดละห้าสิบบาท
หกสิบ
เอาปะ ขอบคุณครับ ไหนชูถุงหน่อยชูถุงหน่อย อ่าเรียบร้อยนะครับครอบครัวตัวกลม เรียกว่า
ไปเยาวราช
ไปเยาวราชมาแล้วด้วยนะก่อนหน้านี้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายตอนเยาวราชแม่มาทางนี้ทางนี้
ไป ไปเยาวราช
ไปจุดที่นั่งก่อนดิ
ไปกินร้านตะกบ
ไปไปเยาวราชเสร็จกลับมากินปาท่องโก๋ปากคลอง <laughs>